ค่ะ อันนี้เราก็จะมากิน นี่นะคะสายบัวใช่ไหมคะ
ฝักบัวค่ะ
ใช่ค่ะ ฝักบัวเอาไว้อาบน้ำ
เอาไว้กินค่ะ
<laughs> เราก็จะมากินกันนะคะทุกคน อันนี้คือตรงนี้มันเป็นอะไรคะ
ก็เป็น ของนี้แหละค่ะ เป็นเม็ดบัวที่ ไม่เจ้านี้คุณป้าเขาก็คุณยายน้องคุณยายเขาเก็บมาขาย เราเห็นที่ตลาดก็เลยอุดหนุน
นี่ค่ะ
ข้างในมันจะเป็นแบบนี้
นี่ อุ๊ยร้อนร้อน
รสชาติมันๆเนาะ
ใช่ค่ะ
10 บาทนี่ได้เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะกำหนึ่ง10 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าใครเห็นที่ตลาดก็อย่าลืมอุดหนุนคุณยายเขาด้วยนะ อยู่ที่ตลาดเฟื่องฟ้านะติดลำคลอง เนี่ยหน้าตาแบบเนี้ย10 บาทก็ถือว่าได้เยอะ
เราก็
มีห้าฝัก
กินกันนะคะ
นี่ค่ะ
โหเม็ดนี้เม็ดใหญ่มาก นี่ค่ะสองเม็ดนี้เม็ดใหญ่มาก
น่าทาน
กินเสร็จหรือยังเดี๋ยวครูก็จะมาแล้วนะลูกเก็บนะ
เดี๋ยวเราขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะมาละ